สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube Linkdoball ครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกยูโรป้าลีกครับ คู่แรกครับสลาเวียปราก ชนะซอยาลูแฮงสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองครับฮักเคนเสมอกับทางด้านอเบอร์ดีนครับสองประตูต่อสองครับ คู่ที่สามครับลูโดโกเรตแพ้ให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สี่ครับดินาโมซาเกร็บชนะสปาร์ตาปรากสามประตูต่อหนึ่งและคู่ที่ห้าโอลิมเปียกอสชนะคูคาริกิสามประตูต่อหนึ่งครับลีกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก คู่แรกครับโทบอลคอตาเนแพ้ให้กับวิกตอเรียพันเซนหนึ่งประตูต่อสองคู่ที่สองครับแอตทาน่าชนะปาติซานิทิราน่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สามครับเอฟซีตรูกาแพ้ให้กับเบนดาปลิกศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สี่ครับซันกิริตแพ้ให้กับเฟเรนวารอซี่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับและคู่ที่ห้านอนเจแลนด์ชนะปาติซานเบนเกรดห้าประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ในศึกแรกครับเป็นศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่แรกครับเชลซีพบกับลูตันทาวครับ ศึกต่อมาครับบุนเดสลีกาเยอรมันครับ คู่แรกครับออร์บี้ไลซิกพบกับสตุตการ์ด ศึกต่อมาลาลีกาสเปนครับ คู่แรกครับลาดพันมาศพบกับเรอันโซเซียดาด คู่ที่สองครับเซลตาบิโกพบกับเรอัลมาดริดครับ ศึกต่อมาครับลีกเอิงฝรั่งเศสครับนองพบกับโมนาโกครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับสามารถติดตามได้ที่ลิงก์ดูบอลได้เลยครับเราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับใครอยากดูเต็มๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิงก์ดูบอล ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ